ตอนเขาอายุ 14 ปี ที่แห่งนี้ให้โอกาสเขาได้ลงสนามในทีมชุด 18 ปี พอเขาอายุได้ 15 ปีครับ ที่แห่งนี้ให้โอกาสเขาลงสนามในทีมชุด 23 ปี และก็เป็นที่แห่งนี้ที่เปิดโอกาสให้เขาลงเล่นในทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 16 ปีเท่านั้น นี่คือนักเตะที่เป็นดั่งบุตรชายแห่งเบอร์มิงแฮม นักเตะที่สโมสรต้องประกาศ retire เบอร์เสื้อ หมายเลข 22 ให้กับเขา หลังจากย้ายออกจากทีมไป เขากลายเป็นนักเตะที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กหนุ่มในเบอร์มิงแฮม และเป็นตัวอย่างให้กับบรรดานักฝันวัยกระเตาะว่าหากทำอะไรจริงจังแล้ว ความสำเร็จที่ต้องการก็คงไม่ไกลเกินฝัน 25 ล้านปอนด์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คือค่าตอบแทนที่ได้รับจากการฟูมฟักจู๊ด เบลลิงแฮม แม้ว่าจะเป็นลีกที่แข็งแกร่งกว่า จู๊ด เบลลิงแฮมก็พัฒนาตัวทันการเสียดทานที่สูงขึ้น จนทำให้เขาติดทีมชาติอังกฤษ และโชว์ฟอร์มอันโดดเด่น จนเป็นที่ต้องการของหลายๆทีมในยุโรป ฟุตบอลโลกที่ผ่านมาทำให้เราได้เห็นแล้วว่า จู๊ด เบลลิงแฮมยอดเยี่ยมขนาดไหนครับ และเขาจะกลายเป็นนักเตะอังกฤษที่มีค่าตัวเกิน 100 ล้านปอนด์เร็วๆนี้อย่างแน่นอน แต่ต่อให้ระยะเวลาผ่านไปแค่ไหน ความทรงจำเกี่ยวกับเบอร์มิงแฮมซิตี้ของจู๊ดก็ยังเป็นดั่งรากลึก ที่ฝังอยู่ในหัวใจเขา ว่าที่แห่งนี้เป็นจุดกำเนิดที่ทำให้เขาเป็นสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ หลังจากเสร็จศึกฟุตบอลโลกช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนก็มาถึง จู๊ด เบลลิงแฮมเดินทางกลับบ้านเกิดที่เบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษเพื่อใช้เวลาอยู่กับครอบครัว และเขาเองก็ไม่พลาดโอกาสที่จะกลับไปยังสโมสรที่ตั้งไข่เขาขึ้นมา การก้าวเท้ากลับสู่เซนต์แอนดรูว์รังเหย้าของเบอร์มิงแฮมซิตี้เขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น และมันเป็นช่วงเวลาที่น่าอิ่มเอิบใจสำหรับเขา และแฟนบอลตาลุกโลกทีมนี้ นายเอารองเท้ามาด้วยไหม แฟนบอลคนหนึ่งทวีตข้อความผ่านสื่อออนไลน์ ราวกับว่าภาพของจู๊ด เบลลิงแฮมในสีเสื้อเบอร์มิงแฮมซิตี้ยังคงติดอยู่ในใจเขาเสมอ จู๊ดยิ้มรับและทักทายแฟนบอลทุกคนอย่างเป็นกันเอง ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้น และอยู่ชมเกมระหว่างทีมที่ปลุกปั้นเขามาอย่างเบอร์มิงแฮมซิตี้เอาชนะเรดดิ้งไปได้3-2 แถมน้องชายของเขาในวัย 17 ปี อย่างโจ๊บ เบลลิงแฮมก็ลงสนามในนาทีที่ 76 ปิดฉากค่ำคืนนี้อย่างชื่นมื่นทั้งแฟนบอลและตัวจู๊ดเอง การได้กลับไปยังบ้านครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเกิดจริงๆ หรือจะเป็นบ้านที่ทำให้เราเกิดในโลกของการทำงาน มันก็ทำให้เราได้มองย้อนกลับไป รับรู้ความรู้สึกว่ากว่าจะเป็นในสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ เราได้ผ่านอะไรมาบ้าง บางทีแรงบันดาลใจจากเรื่องเหล่านี้ครับ อาจทำให้เรามีแรงใจ สู้กับปัญหาที่เราเผชิญอยู่ในปัจจุบัน ก็คงไม่ต่างจากเราๆครับที่มีโอกาสในช่วงเทศกาลแบบนี้ จะเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัด ชาร์จแบตให้กับหัวใจก่อนกลับไปสู้ใหม่อีกครั้งนั่นเอง